สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังดูหนังกับเพื่อนนะครับ ก็เป็นรายการที่ดูคลิปดูหนังไปพร้อมกับเพื่อนนะครับ เพื่อนๆรู้สึกยังไงแล้วรู้สึกไปพร้อมกันครับ ส่วนหนังในคราวนี้นะครับคือเรื่อง Noodles A Short Film ซึ่งมาจากช่อง Chocolate Tribe นะครับผม ซึ่งหนังเรื่องนี้นะครับผมได้ยินมาว่าของแรงมากเลยนะครับ แบบเป็นหนังที่แปลกแล้วก็เพี้ยนสุดๆเลยนะครับ คลิปดูหนังกับเพื่อนเนี่ยไม่ได้ทำกันมานานมากเลยนะฮะ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะ ไปดูหนังเรื่องนี้พร้อมกันเลยครับ Gentleman Film Noodles หน้าตาดูอมทุกข์อมทุกข์ ดูมีอายุเล็กน้อย เงินไม่พอ หรือพอ
Mrs. Taylor.
มากับฉัน มากับฉันนะ มีซับไหม ไม่มีซับ คุณป้าคนนี้น่าจะแบบหลงหลงลืมลืมหรือเปล่า เลี้ยงหมาด้วย เศร้าเรื่องอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ หล่นจากฟ้าหรือเปล่า หรือจากตากูเอง ออกมาเป็นเส้นหมี่เหลือง สปาเกตตี้ แดกด้วย วัตถุดิบที่ไม่ต้องเสียเงินซื้อ อืม อร่อยนะครับ Noodle ใช้คำว่า Noodle เหรอ อืม อร่อยจัด โหแบบเยอะมากอ่ะ ขายดิบขายดีน้ำตากู อืม ทำยังไงให้น้ำตาไหลมันก็ไม่ไหลนะ ไม่ได้มัน เหมือนเก่งรออ่ะ อืม ก็ไม่ออกอยู่ดีนะน่าจะทิ้งอัฐิ พ่อแม่มันหรือเปล่า ทิ้งหมาเหรอ อ๋อแบบ จะได้เสียใจอย่างงี้มั้ง จะเสียไหม อ๋อก็เสียใจอยู่ อืม มีคนติดต่อมาเลย
Hi. We spoke on the phone. Let's do this.
โหไปเปิดร้านให้เลยเหรอ Noodle สั่งอีก5ถ้วย โหมันทำตุนมาเยอะมาก เวลาอยากร้องก็ต้องมองหมาอย่างงี้ มองคุณยายคนนี้ด้วย อย่าบอกว่าเอาไปทิ้งด้วยนะ โห โอ้ย ตอนจบนี่ เส้นบะหมี่นี่แอบลอยๆนิดนึงนะแต่ก็เข้าใจได้นะครับว่ามันเป็นหนังสั้นนะแต่ น่าจะ ใช้งบประมาณเยอะเหมือนกันนะครับผมในการที่จะจ้างคนมากินแล้วก็สถานที่นะแต่ผมรู้สึกว่า เมนไอเดียของหนังเรื่องนี้เขาทำออกมาดีนะ คือตัวคุณยายเนี่ย ผมเข้าใจแหละว่าน่าจะหลงหลงลืมๆแต่ผมก็ไม่แน่ใจนะว่านั่นคือแม่หรือเปล่าน่าจะเป็นแม่ของนางเอกมากกว่านะจะว่าเป็นคนข้างห้องแล้วมึง เอาเขาไปปล่อยเนี่ยมันก็ไม่น่าเศร้ามันน่าจะเป็นแม่ของนางเอกที่หลงหลงลืมๆมากกว่านะนางเอกเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ใกล้จะหมดทุนหรือว่าไม่มีเงินแล้วก็เลยร้องไห้ซึ่งตอนแรกที่นางร้องไห้เนี่ยนางร้องไห้ออกมาจากความเสียใจจริงๆนะแต่พอตอนหลังพยายามจะไปดูหนังหรือว่าเตะโต๊ะอะไรให้มันเจ็บจนร้องไห้เนี่ยมันเหมือนเป็นเรื่องที่แบบตัวเองทำเองนะมันก็อาจจะไม่รู้สึกเจ็บปวดขนาดนั้นนะครับจนขนาดทิ้งหมาไปซึ่งตอนแรกผมก็เห็นแล้วแหละว่าถ้ามันมีหมาเนี่ยมันก็ต้องทำอะไรกับหมาแน่เลยแต่นึกว่าตอนแรกว่าจะฆ่าหมาเหรอวะ <laughs> แต่นั้นก็โหดไปนะครับผม ทิ้งหมาไปก็ร้องไห้แต่เนี่ยก็มาคิดดูว่าถ้าตอนหลังเนี่ยแม่งถึงขนาดกับเปิดร้านใหญ่ขนาดนี้เนี่ย แค่หมามันไม่น่าจะทำให้ผลิตเส้นได้เยอะขนาดนั้นสุดท้ายแม่งทิ้งแม่ตัวเองถือว่าแม่งก็จบได้โหดเหมือนกันนะอย่างตอนแรกตอนที่ทิ้งหมาเนี่ยผมก็เข้าใจได้ว่ามันเป็นการเอาชีวิตรอดนะแต่พอเอาแม่ไปทิ้งเนี่ย แม่งเหมือนเป็นการทำเพื่อธุรกิจมากกว่าแหละ และหนังเรื่องนี้มันก็ สะท้อนอะไรออกมาได้ดีเหมือนกันนะกับ อาจจะเป็นสังคมสมัยใหม่ที่คนเราเนี่ย ต้องการที่จะแบบ ยิ่งใหญ่มีอำนาจมีชื่อเสียงผู้คนรู้จักแต่บางครั้งเนี่ยมันก็เราก็ลืมคนที่อยู่เคียงข้างเรา ลืมสิ่งที่เราอยู่ด้วยกันมานานๆเงี้ยอย่างในเรื่องนี้ลืมแบบทิ้งหมาทิ้งแม่ตัวเองไปอะไรอย่างงี้นะ
หรือถ้าจะแปลความอีกอย่างนะครับ อย่างนางเอกเนี่ยสุดท้ายได้ร้านออกมาทำซึ่งก็คือถือว่าร้านใหญ่เลยนะฮะแต่มันก็มีสิ่งที่ต้องเสียไปนะครับผมก็คือเสียแม่เสียหมานั่นเองนะฮะก็เหมือนกับมันเป็นราคาที่เธอต้องจ่ายนะครับผมแลกมากับความเสียใจด้วยนะ
ผมก็
หนังเรื่องนี้มันก็สะท้อนสังคมได้ดีเหมือนกันนะครับผมแต่สิ่งที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือเพลงประกอบของหนังสั้นเรื่องนี้นะครับมันมีความเป็นไซไฟแล้วก็เป็นอิเล็กทรอนิกส์นะพอมันมาผสมผสานกันเนี่ยมันทำให้หนังสั้นตัวนี้เนี่ยมันดูมีความหลอนแล้วก็ความสยองขวัญความไม่เสถียรอะไรสักอย่างอะแล้วหนังมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะฮะก็ถือว่าตัวหนังกับตัวเพลงเนี่ยมันทำออกมาได้สอดคล้องกันดีมากๆเลยนะก็ถือว่าเป็นหนังสั้นที่ดีมากๆอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับผมแล้วทุกท่านที่ดูหนังสั้นเรื่องนี้นะครับมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างตีความได้ยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมและคราวหน้านะครับเรามาดูหนังกับเพื่อนพร้อมกันอีกนะครับส่วนคลิปนี้ครับผมโอมลาไปก่อนสวัสดีครับ